วันนี้จะพามาชมลานปฏิบัติธรรมนะครับ อันนี้เป็นลานปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชน หรือว่าผู้มาถือศีลแปด หรือว่าประชาชนทั่วไปก็ได้นะครับ ว่างๆก็มาปฏิบัติธรรม มาสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น ซึ่งลานตรงเนี้ยหลวงหลวงปู่ขาวนะครับ ลานตรงนี้ก็จะเป็นลานที่ไว้ปฏิบัติธรรม ก็คือสวดทำวัดเช้าทำวัดเย็น นั่งสมาธิ เดินจงกรม คืออยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ นี่ แล้วก็ใครที่จะมาแบบถวายดอกบัว พับดอกบัวก็เนี่ยครับ มาพับ นั่งพับนี่เลย ตอนนี้เคลียร์ดอกบัวออกหมดแล้ว ตอนนี้เป็นช่วงเช้านะครับ ก็จะเคลียร์ออก แล้วก็มาขอพรกับหลวงปู่ขาว ซึ่งทริคการขอพรหลวงปู่ขาว อันนี้จากที่ได้ยินคนพูดมาที่เขามาแล้วเขาประสบความสำเร็จ จะประมาณว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ จะประมาณว่าคือ ประมาณว่าให้ปฏิบัติ หลวงพ่อบอกว่าให้ปฏิบัติก่อน มาปฏิบัติ สมมติเรามาอยู่วัดประมาณสองวันสามวันอะไรเงี้ย เราก็ขออย่างเงี้ยครับ กลับไปก็จะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็จะก็จะสมปรารถนาในสิ่งที่เราขอไว้อะไรเงี้ยครับ นะ ส่วนใหญ่แต่ตามตามที่ตามที่หลายๆคนมามาถวาย พูดง่ายๆเหมือนมาแก้บน ส่วนใหญ่บนบนปฏิบัติครับจะได้ หลวงพ่อเลยบอกว่าบางคนอ่ะ บุญยังไม่เปิดบุญปิดอยู่อะไรเงี้ย พอมาปฏิบัติเสร็จปุ๊บกลับไปแล้วบุญเปิดไง ก็ทำให้มีสิ่งดีๆเข้ามาประมาณนี้ครับ อันนี้คือเดี๋ยวต้องกวาดอีกรอบนึง เนี่ยครับ ก็จะเป็นลานปฏิบัติ ก็จะเดินจงกรมอย่างนี้เลย เดินจงกรมนั่งสมาธิกันอยู่อ้อมอันนี้เลย นั่งตรงไหนก็ได้นะครับ ใต้ร่มไม้ตรงไหนได้หมดเลย ขึ้นอยู่ที่ที่เราอยากอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ถ่ายบรรยากาศ แล้วก็ลานปฏิบัติธรรมก็จะไม่ให้ใส่รองเท้าเข้ามานะครับ ก็จะต้องเหมือนแบบเดินเท้าเปล่านะครับ เพื่อที่จะสัมผัสกับดิน จริงๆอ่ะ เก่งมองว่าหลายๆคน เอ้ย แค่แค่เดินเท้าเปล่า แต่ถ้าเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เหมือนเราอ่ะ เรา ถ้าเป็นเด็กอ่ะ ไม่ ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะ บางครั้งอ่ะ เราอยู่บ้านหรือเราไปที่ทำงานแค่สองที่อ่ะ ไปกลับ มันไม่ได้แบบมาเดินเท้าเปล่าอะไรแบบเนี้ย เออ พอเราได้มาปฏิบัติ เราได้มาเดินเท้าเปล่า ทุกคน ทุกคนจะรู้สึกเลยนะว่าดินมันแบบ มันทำให้เราผ่อนคลายได้จริงๆ แล้วดิน ดินณที่ตรงเนี้ย เออ อยากให้ทุกคนต้องมาลองนะครับ ก็จะเป็นลานเลย ธรรมชาติมากๆ ร่มรื่นมากๆครับ วันนี้ก็อัปเดตให้ดู อันนี้ช่วง ช่วงเวลาที่ เอ่อ ยังไม่ถึงเวลาปฏิบัตินะ ตอนนี้ทุกคนเพิ่งกินข้าวอิ่มก็จะทำภารกิจส่วนตัว แล้วก็จะมารวมกันปฏิบัติ มาปฏิบัติในณลานธรรมนี่แหละ แต่ว่าจะแยก คือพูดง่ายๆว่ามารวมกันในลาน แต่ว่าต่างคนต่าง ต่างทำ ต่าง ต่าง ต่างทำของ ของแต่ละคนครับ บางคนอาจจะนั่งสมาธิ บางคนอาจจะเดินจงกรมว่าไปนะครับ นี่ ร่มรื่นมากๆ